ในต่างประเทศหากใครกำลังทำงานให้กับดิสนีย์นะครับสัปดาห์นี้อาจจะร้อนๆหนาวๆกันหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าเขามีแผนนะครับที่จะปลดพนักงานครั้งใหญ่เป็นรอบที่สองเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับให้เป็นไปตามแนวทางของ ซี อี โอ คนใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามารับหน้าที่นะครับในช่วงปลายปีที่แล้ว แล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มกำไรให้ธุรกิจสามารถอยู่ต่อไปได้ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดครับ รอยเตอร์รายงานข่าวโดยอ้างอิงแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับวอลต์ดิสนีย์บริษัทธุรกิจบันเทิงยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ ว่าบริษัทเตรียมปลดพนักงานครั้งใหญ่รอบที่สองภายในสัปดาห์นี้ ตามแผนงานประหยัดค่าใช้จ่ายให้ได้ ห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งแหล่งข่าวของรอยเตอร์เปิดเผยว่าดิสนีย์จะลดพนักงานอีกหลายพันคน ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัสบดีนี้โดยจะทำให้ตัวเลขรวมของพนักงานที่ถูกปลดทั้งหมด หากรวมกับการเลิกจ้างพนักงานรอบแรกอยู่ที่ สี่พัน คน ซึ่งทางดิสนีย์มีแผนที่จะปลดพนักงานรวมทั้งหมดให้ได้ เจ็ดพัน คนนะครับ
ซึ่งการปรับลดพนักงานในครั้งนี้ก็จะมีผลกับพนักงานประจำของทุกบริษัทในเครือเลยค่ะ ตั้งแต่ Disney Entertainment ซึ่งเป็นบริษัทธุรกิจบันเทิงไปจนถึง อี เอส พี เอ็น ซึ่งเป็นช่องกีฬาของ ดิสนีย์ รวมไปถึงธุรกิจสวนสนุก Disney Parks ด้วยนะ Experience and Products แต่ก็ไม่น่าจะมีผลกับพนักงานแบบลูกจ้างรายชั่วโมงที่สวนสนุกหรือว่ารีสอร์ทต่างๆ ซึ่งดิสนีย์ก็น่าจะยังจ้างไว้เหมือนเดิมนะคะ
ดิสนีย์ได้ประกาศแผนงานปลดพนักงานครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตามแผนปรับโครงสร้างองค์กรของบ๊อบไอเกอร์ ซี อี โอ ที่กลับมารับตำแหน่งเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว
อืม
ซึ่งตามนโยบายของไอเกอร์เขาตั้งใจที่จะทำให้ทีมผู้บริหารฝ่ายสร้างสรรค์มีอำนาจตัดสินใจเหมือนในอดีตอีกครั้งหนึ่ง โดยมีเป้าหมายที่จะทำให้การดำเนินธุรกิจของกลุ่มบริษัทเป็นไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับดิสนีย์เขามีเป้าหมายที่จะปลดพนักงานทั้งหมดให้ได้ถึง เจ็ดพัน คน ซึ่งตอนนี้นะครับการปลดพนักงานรอบที่สองเนี่ยก็จะปลดพนักงานรวมทั้งหมด สี่พันคน
ค่ะ
ยังคงเหลืออีก สามพัน คน ซึ่งก็คาดว่าการปลดพนักงานรอบที่สามอาจจะมีขึ้นใน หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าครับ
ก็เกือบ หนึ่งหมื่น คนเลยนะคะ ในรอบปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็จ้างพนักงานไปเยอะๆ ก็ปลดพนักงานไปเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าด้วยรูปแบบการทำธุรกิจที่เปลี่ยนไปด้วยนะคะ